ละครชีวิตรักเมียทรยศตอนจบ จอห์นยังคงลักลอบคบหากับนานุ่นโดยที่พลไม่เคยรู้เลยว่าเมียตัวเองคบชู้สู่ชายกับเพื่อนรัก หญิงสาวยังคงเอาอกเอาใจสามีอยู่เช่นเดิม พี่ว่างแล้วอาทิตย์หน้าเราไปเที่ยวกันไหมจ๊ะอยากไปที่ไหนภูเขาทะเลหรือว่าอะไรก็ได้ตามใจนุ่นเลย แต่ขอเป็นที่ประเทศไทยนะถ้าต่างประเทศเอาไว้พี่เก็บเงินอีกสักระยะก่อน พี่น่ะเหรอพี่พลจะพาฉันไปเที่ยว น้ำท่วมหลังเป็ดหรือเปล่าเนี่ย โธ่ พูดอะไรอย่างนั้นล่ะพูดแบบนี้พี่ใจเสียหมด เราแต่งงานกันมาจะครบปีแล้วนะพี่ยังไม่มีเวลาพานุ่นไปเที่ยวไหนเลยพี่ก็แค่อยากพานุ่นไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาเท่านั้นแหละ รู้ไหมว่าพี่ทำทุกอย่างก็เพื่อนุ่นเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า นุ่นเข้าใจดี ว่าทำไมพี่จะต้องทำงานหนักขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะแค่ไม่ได้ไปฮันนีมูนแค่นี้นุ่นไม่น้อยใจอะไรหรอก จ้ะขอให้นุ่นรู้เอาไว้นะว่าพี่รักและก็หวังดีกับนุ่นตอนนี้พี่ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินทุกอย่างของพี่ที่พี่หามาได้ให้กับนุ่นคนเดียวเลยนะ อะไรนะคะ พี่น่ะเหรอ ยกสมบัติให้กับนุ่นทั้งหมด ใช่พี่ประหยัดเงินขนาดนี้ก็เพื่อจะเก็บเงินเอาไว้ให้นุ่นนั่นแหละ พี่เก็บเงินไว้ให้ฉัน งงไปหมดแล้วทำไมพี่ต้องเก็บให้ฉันด้วยล่ะจ๊ะ พี่เองก็ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่งใช่ไหมล่ะชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนพี่ก็ห่วงว่าถ้าพี่ตายไปนุ่นจะลำบากพี่ก็เลยเก็บเอาไว้ให้ส่วนแม่แกมีสมบัติเก่าอยู่มากมายแล้วพี่ก็เลยไม่ได้ยกให้ หญิงสาวฟังแล้วรู้สึกสะเทือนใจ เริ่มรู้สึกผิดที่แอบคบชู้สู่ชายทั้งที่สามีพยายามทำทุกอย่างก็เพื่อเธอเขาดีกับเธอขนาดนี้เธอกลับเลือกที่จะมีชู้ เมื่อเริ่มรู้สึกผิดแล้วหญิงสาวจึงไปขอเลิกกับชายชู้ ทำไมจะต้องมาขอเลิกกันด้วยล่ะเราคบกันแบบนี้มันก็ดีอยู่แล้วนี่นา ฉันไม่อยากทำผิดกับพี่พลอีกแล้ว เท่าที่เป็นอยู่ความรู้สึกผิดบาปก็เกาะกินใจฉันมากแล้ว มาคิดอะไรได้ตอนนี้ล่ะเราก็แอบคบกันแอบนอนด้วยกันมาตั้งนานแล้วถ้าจะคิดได้ถ้าจะเป็นคนดีก็น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้วนะ แต่ฉันเพิ่งรู้นี่ว่าพี่พลเขารักฉันมากฉันไม่คิดเลยว่าจะมีผู้ชายสักคนที่รักฉันมากขนาดนี้ ไม่ อย่าทิ้งพี่ไป ถ้าเกิดนุ่นทิ้งพี่ไปแล้วก็ คลิปที่เราถ่ายกันเอาไว้จะเผยแพร่ออกมาสู่สังคมโดยทันที อะไรนะ คลิป คลิปอะไรอ่ะ ถ่ายเมื่อไหร่ ทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่อง ก็คลิปที่เรานอนด้วยกันนะสิ พี่แอบถ่ายเอาไว้ทุกซอกทุกมุมนั่นแหละ นี่ ไอ้ชั่ว แกมันชั่ว ทำไมแกถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ แกไม่บอกฉันฮะ แกถ่ายไว้ทำไม แกตั้งใจจะแบล็กเมย์ฉันเหรอ พูดเรื่องนี้ก็ดีแล้วนะ ถ้าอยากอยู่อย่างสวยๆแล้วก็ จ่ายเงินค่าคลิปมาให้พี่สามหมื่นบาท อะไรนะ นี่ นอกจากแกจะนอนกับฉันแล้วเนี่ย แกก็ยังมาถ่ายคลิปแบล็กเมย์ฉันเหรอ แกเคยรักฉันบ้างหรือเปล่า รักสิ รักมาก แต่ตอนนี้ก็อยากได้เงินด้วย ทุเรศ ไอ้ชั่ว อยากได้เงินแล้วมาบอกว่ารักฉันอย่างนั้นเหรอ ตัวเองดีนักนี่ ด่าฉันว่าชั่ว เธอมันก็คบชู้สู่ชาย ยังกล้าด่าฉันว่าชั่วอีกนะ นันนุ่นเสียใจมาก แม้จะอยากเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้ แถมตอนนี้เธอยังตั้งท้องกับจอนเข้าซะอีก โอ้ย เอายังไงดี เราไม่ได้นอนกับพี่พลมาเป็นเดือนแล้ว ถ้าบอกเขาว่าท้อง ใครเขาจะเชื่อ หญิงสาวกลุ้มใจหนัก ไม่รู้จะทำอย่างไร เสียงอาเจียนของเธอดังไปถึงหูแม่สามี ฉันได้ยินเสียงใครอ้วก เธอหรือ ใช่หรือเปล่า เธออ้วกหรือเปล่า เออ ใช่ค่ะแม่ นี่หล่อนท้องหรือเปล่าฮะ ใช่ไหม หล่อนท้องใช่ไหม ช่วยบอกให้ฉันดีใจทีเถอะ เออ คือ โอ้ย ดีใจดีใจ อ้วกขนาดนี้แถมยังอ้วกตอนเช้าๆแบบนี้แล้วก็ หล่อนจะต้องท้องแน่ ฉันจะรีบไปบอกตาพล อย่านะคะคุณแม่ อย่าเพิ่งบอกค่ะ ทำไมล่ะ ข่าวดีแบบนี้ก็ต้องรีบบอกกันสิ ผัวเธอจะได้ดูแลเอาอกเอาใจเธอ ไม่ดีหรือยังไง ก็เผื่อว่าไม่ใช่ เออ นุ่นกลัวว่าจะทำให้พี่พลเสียใจนะจ๊ะ งั้นก็รีบไปตรวจ ตรวจแล้วเอาผลมาให้ฉัน ถ้าเกิดว่าหล่อนท้องจริงๆแล้วก็ ฉันจะยกทองให้หนึ่งบาทเลย หญิงสาวรู้สึกเครียดหนัก ถ้าเธอบอกสามีว่าท้องตอนนี้ พลจะต้องรู้แน่ว่าเธอไม่ได้ท้องกับเขา หญิงสาวจึงตัดสินใจที่จะบอกกับจอน ฉันท้อง อะไรนะ ท้องเหรอ เจ้ายังไง เด็กอ่ะ มันโตขึ้นทุกวันนะ ฉันคิดไม่ออก มืดแปดด้านไปหมด ก็ไปเอาเด็กออกสิ จะไปคิดมากให้ปวดหัวทำไม จะบ้าเหรอพี่จอน นี่ลูกเรานะ พี่จะสั่งฆ่าเขา เหมือนเป็นผักเป็นปลาได้ยังไง ฉันไม่ได้อยากมีลูก ทำไมอ่ะ ก็ไหนพี่บอกว่ารักฉัน ทำไมถึงไม่ยอมรับลูกในท้องของฉัน หรือเธออยากจะให้ไอ้พลมันรู้ว่าเธอมีลูกกับฉัน ที่สำคัญ เธอยอมทิ้งไอ้พลมาเป็นเมียน้อยฉันได้อย่างนั้นเหรอ ไม่ ผู้ชายอย่างพี่ ฉันไม่มีวันลดตัว ไปเป็นเมียน้อยให้เด็ดขาด โถ่เอ้ย เอากันมาเป็นปีๆแล้วกล้าพูดมาได้ว่าไม่อยากลดตัว ถ้าไม่อยากยุ่งกับฉันก็ไปเอาเด็กออกซะ หญิงสาวสีหน้าเคร่งเครียด กลัวแล้วก็เครียดไปหมด นี่คงจะเป็นกรรมของเธอที่เขาบอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ แม่ว่าอะไรนะครับ เมื่อกี้แม่บอกว่านุ่นท้องเหรอครับ ใช่เมียแกท้องเขาขอให้แม่ไม่บอกแหละแต่แม่อดใจไม่ได้แกจะได้ดูแลเมียแกอย่างดียังไงล่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกครับแม่ ทำไม ทำไมถึงจะเป็นไปไม่ได้แกก็แต่งงานกับเมียแกมาเป็นปีแล้วนี่ทำไมจะท้องไม่ได้ล่ะ ผมไม่ได้นอนกับเขามาหลายเดือนแล้วนะครับ ไอ้ยา ถ้าอย่างนั้นลูกในท้องของแม่นะนุ่นก็ไม่ใช่ลูกแกไม่ใช่หลานแม่นะสิ ไม่หรอกแม่ นุ่นเขาเป็นเมียผมถ้าเกิดว่าเขาท้องก็ต้องท้องกับผมนั่นแหละ ชายหนุ่มเครียดหนักตามสืบจนรู้ว่าภรรยาของเขามักลักลอบแอบไปพบกับจอนอยู่บ่อยๆไม่ต้องตามสืบต่อแล้วค่ะ จิม มันสองคนเป็นชู้กันเป็นตั้งนานแล้วด้วย จิมรู้ทุกอย่างเหรอแล้วทำไมจิมไม่บอกพี่ล่ะ ฉันกลัวนะพี่ กลัวว่า ถ้าเกิดว่าฉันโวยวายออกไป ฉันจะต้องหย่ากับพี่จอนพี่ก็รู้ว่าฉันไม่มีที่ไป โถ่เอ้ยจิม ชายหนุ่มรู้สึกเห็นใจจิมขึ้นมาทันทีทั้งคู่พูดคุยกันปรับทุกข์กัน นานวันเข้าจึงเกิดความรู้สึกดีๆให้แก่กัน จิมไปบอกเลิกกับสามีของเธอทำให้จอนหัวเราะเยาะหยัน เธอมีปัญญาเลิกกับฉันอย่างนั้นเหรอเลิกกับฉันแล้วเธอจะเอาอะไรกินฮะจิม ฉันมีปัญญาเลี้ยงตัวเองได้ก็แล้วกัน เออไปเลยถ้าคิดว่าจะไปรอดแล้วก็ไปเลยฉันไม่สนใจหรอกนะ อย่าสมสารกลับมาก็แล้วกัน ฉันไม่มีวันสมสารกลับมาหาผู้ชายอย่างคุณหรอก ให้มันทำได้อย่างที่พูดซะก่อนเถอะจะไปได้สักกี่น้ำ ฉันพนันเอาไว้เลยไม่เกินสองอาทิตย์เธอจะต้องสมสารกลับมา ชายหนุ่มเย้ยหยันเธอตัดสินใจเลิกกับเขา เช่นเดียวกับนานุ่นที่โดนสามีไล่ออกจากบ้าน ไอ้ ทำไมพี่ไล่ฉันอยู่ๆทำไมพี่จะต้องไล่ฉันด้วยพี่พล ไปอยู่กับลูกกับผัวเธอเถอะ พี่รู้เหรอ เออแล้วก็รู้เอาไว้ซะด้วยว่า ไอ้จอนล่ะมันถังแตกมันไม่มีวันเลี้ยงเธอได้หรอกนะ ไม่จริงอ่ะ พี่จอนเขาไม่ได้ถังแตกเวลาไปกินอะไรอะไรด้วยกันก็มีแต่เขาจ่ายเขาไม่ได้งกเหมือนพี่หรอก ไปอยู่กับมันแล้วเธอก็จะรู้เองว่านรกมีจริงอย่างที่จิมเขาโดนมาแล้ว ไม่จริง พี่อย่ามาขู่ฉันนะพี่พล พี่จอนเขารวยจะตาย ก็แล้วแต่เธอจะคิดก็แล้วกัน ลองคิดทบทวนให้ดีๆสิ ว่าไอ้จอนมันรวยจริงหรือเปล่า หญิงสาวคิดหนักเริ่มคล้อยตามคำพูดของพลแล้ว เพราะถ้าเขารวยเขามีเงินแล้วเขาจะถ่ายคลิปแบล็กเมย์เธอไปเพื่ออะไร นางนุ่นนางลูกโง่เอ้ยแกหย่ากับผัวแกได้ยังไง อะไรล่ะแม่ มึงเลิกกับไอ้พลเมาไอ้จอนนี่นะ กูละปวดหัว หาผัวใหม่ให้มันดีกว่าผัวเก่าไม่ได้เหรอวะ พี่จอนเขาก็ดีนี่แม่ และตอนนี้เขาก็หย่ากับเมียเขาแล้วด้วย ฉันก็ไม่ได้อยู่ในสถานะเมียน้อยซะหน่อย จะเมียน้อยเมียหลวงก็ไม่มีใครควรได้ไอ้จอนเป็นผัวทั้งนั้นแหละ ฉันนี่แหละแม่ จะทำให้พี่จอนเขาถอดเขี้ยวเล็บ ยังไงซะ เขาจะต้องสยบแทบเท้าฉันแน่นอน หญิงสาวมั่นใจว่าเมื่อเธอมีลูกกับเขา จอนจะกลับเนื้อกลับตัว แต่ก็ไม่เป็นอย่างนั้น หญิงสาวต้องเลี้ยงลูกไป ทำงานบ้านไป ไม่มีเงินให้ใช้อย่างตอนแรก และยังต้องหาเงินมาให้กับเขาด้วย เอาเงินมาสิวะ นางนุ่น กูไม่มี กูไม่มีให้มึงหรอกไอ้จอน ไม่มีมึงก็ตายซะ ชายหนุ่มตบตี ด่าทอ ซ้อมเธอ หญิงสาวไม่มีงาน ไม่มีเงิน จึงต้องไปขอเงินแม่มาให้กับผัว ส่วนพลแต่งงานกับจิ๋ม แม้เคยมีผัวมาก่อนแล้ว แต่กลับถูกอกถูกใจแม่ผัวอย่างกิมหลังอย่างไม่น่าเชื่อ แม่คะ หนูทำขาหมูตุ๋นเอาไว้ แม่ไปกินนะคะ อร่อยมากเลยจ้ะ เออเออดีลูกดี ขอเนื้อนุ่มๆละลายในปากเลยนะ ได้จ้ะแม่ อ๋อแม่จ๊ะ จิ๋มเตรียมของให้แม่ใส่บาตรด้วยนะคะ พรุ่งนี้เราจะได้ใส่บาตรด้วยกัน อุ้ยตาย รอบคอบละเอียด จนถึงขนาดเตรียมของให้แม่ใส่บาตรด้วยเหรอ ถูกใจอะไรอย่างนี้ แล้วก็ผลไม้ในตู้เย็น จิ๋มฝานเอาไว้ให้แล้วนะจ๊ะ แม่กินเยอะๆ ผลไม้พวกนี้ปลอดสารพิษ หนูปลูกเอาไว้หลังบ้านค่ะแม่ อุ้ยลูก น่ารักอะไรอย่างนี้แม่คุณ กิมลังถูกอกถูกใจลูกสะใภ้คนนี้ จึงประกาศยกที่ดินและทองคำที่เก็บสะสมมาให้ทั้งชีวิต ให้กับลูกสะใภ้คนโปรด ทำให้อดีตลูกสะใภ้อย่างนานุ่น แทบอยากจะบ้าตายวันละร้อยหน สมบัติกู สมบัติกู มึงไปยกให้คนอื่นได้ยังไงอ่ะ อีแม่ผัวใจร้าย หญิงสาวร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียดายอดีตอันหอมหวาน ถ้าเธออดทนอีกสักนิด สมบัติทุกอย่างก็จะเป็นของเธอ เธอพยายามกลับมาขอคืนดีกับอดีตสามี แต่พลไม่ยอมคืนดีด้วย พี่พลจ๋า มาทำไมล่ะนุ่น เอาแกงของโปรดมาให้พี่นะจ๊ะ พี่กินเยอะๆนะจ๊ะ ไม่ต้องหรอกนะ พี่มีเมียทำให้อยู่แล้ว ขอตัวนะ เดี๋ยวสิ พี่พล พี่พล หญิงสาวหมดแรงจะไปต่อ ไม่ว่าจะง้องอนขอคืนดีอย่างไร พลก็ไม่ชายตาแลมองเธอ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่กับคลิปหน้ากับเรื่องใหม่นะคะ